สวัสดีค่ะ ผึ้งสุปรียาวังบัวทองนะคะ Ruby Director นะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกับทุกท่านนะคะ ในเรื่องราวของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารค่ะ ที่ชื่อว่า Nutri Pro นะคะ โปรตีนคุณภาพนะคะ จากแหล่งโปรตีนคุณภาพ 3 แหล่งด้วยกันค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยผึ้งขออธิบายนะคะ เรื่องราวง่ายๆนะคะของโปรตีนกันก่อนนะคะ โปรตีนนะคะคือองค์ประกอบที่สำคัญนะคะของร่างกายค่ะ กว่า 75% ของร่างกายของเรานะคะ ประกอบไปด้วยโปรตีนล้วนๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะ กระดูกกล้ามเนื้อนะคะ เม็ดเลือดนะคะ อวัยวะต่างๆนะคะ ทั้งภายนอกและภายในนะคะ ไปจนถึงผมขนนะคะ เล็บนะคะ โปรตีนนะคะมีส่วนช่วยนะคะ ในเรื่องของการเจริญเติบโตนะคะ เสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอค่ะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยให้ร่างกายของเรานะคะ ฟื้นฟูได้เร็วค่ะ จากอาการเหนื่อยล้าอ่อนเพลีย หรือว่าการเจ็บป่วยต่างๆ นั่นเองค่ะ ร่างกายของเรานะคะจะมีการผลัดเซลล์เก่าค่ะ และสร้างเซลล์ใหม่นะคะ เพื่อขึ้นมาทดแทนนะคะ อยู่ตลอดเวลาค่ะ ตัวเราจึงต้องการโปรตีนนะคะ ในทุกๆวันค่ะ ในปริมาณที่แตกต่างกันนะคะ ตามช่วงวัยนะคะ หรือว่ากิจกรรมต่างๆ ที่เราทำนั่นเองนะคะ สูตรคำนวณค่ะง่ายมากเลยนะคะเพื่อนๆ 1 กรัมนะคะ โปรตีน 1 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมค่ะ เลือกดูนะคะว่าเราเนี่ยเป็นคนทั่วไปค่ะ เป็นเด็กวัยรุ่นนะคะ เป็นวัยสูงอายุนะคะ หรือว่าเป็นกลุ่มนะคะในการใช้พลังงานเยอะๆนะคะ ออกกำลังกายนะคะ หรือว่าทำงานหนัก หรือว่าเป็นกลุ่มของนักกีฬาเนี่ย ก็จะต้องการโปรตีนที่สูงกว่านะคะ คนทั่วไปนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัมนะคะ และเรานะคะก็เป็นคนทั่วไปค่ะ ไม่ได้ใช้แรง ไม่ได้ออกกำลังกายมากมายนะคะ เรานะคะต้องการโปรตีนในแต่ละวันก็คือ 50 กรัมโปรตีนนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ และหากนะคะตัวเรานะคะมีอาการเหล่านี้อยู่นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ โหยหาของหวานค่ะ โอ้โห เป็นหลายคนเลยจริงไหมคะ เริ่มอ่อนล้าอ่อนแรงอ่อนเพลียนะคะ รู้สึกเบลอๆค่ะ ผมร่วงและป่วยบ่อยนะคะ นั่นนะคะคือสัญญาณค่ะของร่างกายนะคะ ที่เตือนเราแล้วว่าตัวเราเนี่ยได้รับโปรตีนในแต่ละวันไม่เพียงพอค่ะเพื่อนๆ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ โปรตีนเนี่ยหาได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ทั้งจากแหล่งโปรตีนนะคะ เป็นแหล่งโปรตีนนะคะ จากธรรมชาตินะคะ ทั้งจากโปรตีนพืชแล้วก็โปรตีนสัตว์ค่ะ ซึ่งเนี่ยอย่างในภาพนะคะ ผึ้งก็ยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เช่นไข่1ฟองเนี่ยจะให้โปรตีนนะคะอยู่ที่ประมาณ 6-7 กรัมเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับขนาดของไข่ด้วยนะคะ เนื้อวัวเนื้อไก่นะคะ ถั่วต่างๆแต่ละชนิดนะคะ ก็ให้โปรตีนนะคะ ที่แตกต่างกันค่ะ อันนี้ก็ต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเมื่อเราเลือกทานอาหารต่างๆเนี่ยเราจะไม่ได้รับแค่โปรตีนค่ะ ลองดูบรรทัดล่างลงมานะคะ มันจะพ่วงไขมันมาด้วยจริงไหมคะ ถ้าเกิดว่าตัวเรานะคะ เลือกทานแอลมอนด์นะคะ เพื่อให้ได้โปรตีน สิ่งที่ตามมานะคะ ก็คือไขมันนะคะที่มากกว่าโปรตีนถึง 2 เท่าด้วยกันค่ะ ทีนี้กลับมาทบทวนกันค่ะ ปริมาณโปรตีนที่เราได้รับในแต่ละวันค่ะ เรื่องจริงที่เกิดขึ้นอาหารประจำวันที่เราทานกันอยู่นะคะ ลองคำนวณคร่าวๆไปพร้อมๆกับผึ้งนะคะ มื้อเช้านะคะ มื้อเช้ายอดนิยมของคนไทยค่ะปาท่องโก๋หรือเปล่านะคะข้าวเหนียวหมูปิ้งนะคะ หรือว่าจะเป็นแซนด์วิชง่ายๆก่อนเข้าออฟฟิศจริงไหมคะ มื้อเที่ยงค่ะ อาหารตามสั่งนะคะ อาหารจานเดียวก๋วยเตี๋ยวร้อนๆนะคะ หรือว่าจะเป็นมื้อเย็นนะคะ ก็จะเริ่มเป็นส้มตำจริงไหม ในภาพเนี่ยค่ะ เราเห็นโปรตีนในจานไหนบ้างคะ ย้อนกลับไปนะ ถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่มีน้ำหนักตัว 50 กิโลกรัม เราต้องการโปรตีนเท่าไหร่คะ 50 กรัม สมมุติเป็นไข่ถึง 10 ฟองไหมคะเพื่อนๆ ไม่ถึงจริงไหมคะ อย่างในภาพเนี่ย โอ้โห อกไก่นะคะ ก็ยังไม่มีเลยด้วยซ้ำนะคะ น้อยมากๆเลยจริงไหมคะ ซึ่งหากเราทานไม่เพียงพอค่ะ ก็จะส่งผลนะคะถึงทุกส่วนนะคะในร่างกายของเราเลยค่ะ สัญญาณเตือนจะมาในรูปแบบของเริ่มต้นเลยค่ะ ผมแห้งเสียค่ะ ขาดร่วงค่ะ อาการอ่อนล้าอ่อนเพลีย เครียดนะคะ ภูมิต้านทานเริ่มลดลงค่ะ ป่วยง่ายนะคะ ผิวหนังเนี่ยก็จะลอกเป็นขุยนะคะ แห้งกร้านนะคะ มีอาการผื่นคันค่ะ เล็บซีดแตกเปราะหักง่ายนะคะ มีจุดขาวแคระแกรนไม่เจริญเติบโตตามวัยรวมถึงไม่ได้สร้างกล้ามเนื้อใหม่ขึ้นมานั่นเองนะคะ โอ้โห ส่งผลนะคะ ถึงทุกส่วนในร่างกายเลยจริงไหมคะนี่เลย และที่น่ากลัวมากกว่านั้นค่ะ เมื่อเรามีอาการเจ็บป่วยนะคะ นั่นหมายความว่าร่างกายของเรานะคะกำลังอ่อนแอนะคะ แล้วก็ทรุดโทรมต้องการการฟื้นฟูมากกว่าคนปกติค่ะ แต่เคสที่เพิ่งกำลังยกตัวอย่างเนี่ยเป็นเคสเรื่องราวของผู้ป่วยโรคมะเร็งนะคะ ที่เกินครึ่งค่ะของผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยเรียกได้ว่าเสียชีวิตนะคะ จากการขาดสารอาหารค่ะเพื่อนๆมากกว่านะคะ เสียชีวิตจากโรคร้ายด้วยซ้ำนะคะ เพราะอะไรเพราะว่านะคะอาจจะมีความเชื่อผิดๆที่มีการส่งต่อๆกันมาค่ะ เรื่องราวของการทานโปรตีนเยอะๆ ทานกลุ่มเนื้อสัตว์นะคะ แล้วจะไปบำรุงเซลล์มะเร็งนะคะ หรือว่ากลัวสารตกค้างนะคะต่างๆนะคะ จากเนื้อสัตว์จากแหล่งโปรตีนนั่นเอง ซึ่งต้องบอกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ จริงๆแล้วเนี่ยมีการศึกษานะคะจำนวนมากนะคะ ที่แสดงให้เห็นว่าในระยะของการเจ็บป่วยด้วยโรคต่างๆเนี่ยค่ะ รวมไปถึงโรคมะเร็งนะคะ ถ้าร่างกายนะคะได้รับสารอาหารที่เพียงพอและเหมาะสมนะคะ จะช่วยให้ร่างกายเนี่ย รักษาตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ช่วยเสริมสร้างนะคะในเรื่องของ ผลการรักษาไม่ว่าจะเป็นการรักษาด้วยยาการผ่าตัดนะคะหรือการให้เคมีบำบัดการฉายรังสีต่างๆเนี่ยร่างกายก็จะฟื้นฟูนะคะฟื้นตัวได้เร็วมากขึ้นด้วยนะคะเนี่ยอย่างในภาพนะคะผึ้งก็ขอแชร์นิดนึงละกันว่าอย่างผู้ป่วยโรคมะเร็งเนี่ยค่ะก็ต้องการโปรตีนนะคะที่สูงกว่าคนปกติเลยนะคะแนะนำนะคะให้ทานโปรตีนนะคะ1 ถึง 1.5 กรัมต่อน้ำหนักตัว1กิโลกรัมกันเลยค่ะเพื่อนๆที่พูดมาทั้งหมดเมื่อกี้เราพูดถึงปริมาณนะคะที่ร่างกายนะคะต้องการได้รับในแต่ละวันแล้วจริงไหมคะแต่มากกว่าปริมาณที่เพียงพอค่ะคือคุณภาพของโปรตีนที่เราเลือกด้วยนะคะซึ่งคุณภาพของโปรตีนเนี่ย เรามีตัววัดคุณภาพของโปรตีนนะคะก็คือเรื่องราวของคุณค่าทางชีวภาพของโปรตีนค่ะค่าความสามารถนะคะในการย่อยโปรตีนนะคะรวมถึงปริมาณโปรตีนนะคะที่จะถูกดูดซึมและเก็บไว้ในร่างกายค่ะที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือเรื่องราวของปริมาณกรดอะมิโนนะคะที่เป็นแหล่งโปรตีนที่สำคัญที่สุดนะคะก็คือปริมาณของกรดอะมิโนค่ะที่มีเพียงพอในแหล่งโปรตีนนั้นๆหรือเปล่านั่นเองนะคะ กรดอะมิโนคืออะไรกรดอะมิโนนะคะคือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนค่ะถ้าสมมุตินะว่าร่างกายของเรานะคะคือบ้านหนึ่งหลังกรดอะมิโนเนี่ยค่ะเปรียบเสมือนอิฐก้อนเล็กๆนะคะนับพันก้อนนะคะที่ก่อตัวนะคะเรียงร้อยกันเข้ามานะคะเป็นตัวบ้านนั่นเองนะคะและหากอิฐก้อนไหนนะคะทรุดโทรมไปชำรุดไปหลุดแหว่งหายไปบ้านก็ไม่สมบูรณ์บ้านก็ไม่แข็งแรงคงทนจริงไหมคะเนี่ยแล้วกรดอะมิโนนะคะก็ถูกแบ่งประเภทออกเป็น2ประเภทนะคะจำง่ายๆค่ะคือกรดอะมิโนจำเป็นและกรดอะมิโนไม่จำเป็นค่ะกรดอะมิโนไม่จำเป็นคืออะไรกรดอะมิโนคือกรดอะมิโนไม่จำเป็นเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องทานเข้าไปนะคะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยสามารถผลิตเองได้ค่ะแต่กรดอะมิโนจำเป็นนะคะมีด้วยกัน9ชนิดค่ะคือกรดอะมิโนที่เราจำเป็นต้องทานเสริมเข้าไปค่ะร่างกายไม่สามารถผลิตเองได้นะคะซึ่งทั้ง9ชนิดนี้เนี่ยก็มีส่วนสำคัญอย่างมากนะคะในการไป ช่วยเสริมสร้างนะคะในการผลิต กรดอะมิโนที่ไม่จำเป็นอีก11ชนิดด้วยค่ะ ฉะนั้นในอาหารแต่ละอย่างเนี่ยในแหล่งโปรตีนแต่ละชนิดนะคะก็ให้กรดอะมิโนที่แตกต่างกันไปเราจึงจำเป็นนะคะที่จะต้องทานนะคะในแหล่งโปรตีนที่หลากหลายนะคะเพื่อจะได้มั่นใจว่าเราเนี่ยได้รับกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง9ชนิดนั่นเองค่ะซึ่งผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Nutri Pro นะคะจึงตอบโจทย์มากๆเลยนะคะเพราะว่า1ซองเนี่ยให้โปรตีนมากถึง10กรัมค่ะมีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนนะคะพร้อมทั้งเบต้ากลูแคนนะคะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันและคอลลาเจนนะคะจากปลาทะเลน้ำลึกด้วยนะคะนี่เลยค่ะ Nutri Pro ของเรานะคะเป็นโปรตีนเพื่อสุขภาพค่ะจากแหล่งโปรตีนคุณภาพทั้ง3แหล่งเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนสัตว์นะคะโปรตีนพืชนะคะแล้วก็โปรตีนจากนมนั่นเองนะคะตัวแรกนะคะสารสกัดของเรานะคะมาจาก isolate soy protein ค่ะนั่นคือสารสกัดนะคะจากถั่วเหลืองนั่นเองนะคะมีปริมาณโปรตีนที่สูงค่ะต้องบอกเลยว่า ถั่วเหลืองเนี่ยมีคุณภาพนะคะของโปรตีนเนี่ยเทียบเท่าโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลยนะ แต่ว่าย่อยได้ง่ายกว่านั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ด้วยการผลิตนะคะที่จำเพาะนะคะทำให้นะคะมีปริมาณ fat ที่น้อยกว่า 1% ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ถั่วเหลืองที่เป็นวัตถุดิบของเราเนี่ยเป็นถั่วเหลือง non GMO 100% หมายความว่าไม่ผ่านการตัดแต่งพันธุกรรมค่ะเพื่อนๆนะคะ มั่นใจได้เลยนะคะว่าปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ มีองค์ประกอบนะคะที่เป็นกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนค่ะ มีไฟโตเอสโตรเจนนะคะที่เป็นสารประกอบจากธรรมชาติ มีสูตรโครงสร้างคล้ายกับฮอร์โมนเอสโตรเจนของผู้หญิงค่ะ จะช่วยทำให้ผิวพรรณของเราเนี่ยเปล่งปลั่งนุ่มนวลนะคะ และที่สำคัญนะคะ ช่วยลดอาการนะคะ ในช่วงมีประจำเดือนและหมดประจำเดือนของผู้หญิงได้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือมีสารนะคะไฟโตสเตอรอลนะคะและซาโปนินนะคะที่เป็นสารจากธรรมชาติเช่นเดียวกันค่ะ จะช่วยนะคะลดในเรื่องของการดูดซึมคอเลสเตอรอลในร่างกายของเรานั่นเองนะคะ มาถึงตัวที่ 2 ค่ะ เรามี Whey Protein Concentrate ค่ะ ตัวนี้นะคะ โดดเด่นด้วยการผสมผสานเทคโนโลยีการผลิตนะคะ จาก Membrane Filtration นะคะ แล้วก็ Exchange Technology นะคะทำให้ได้โปรตีนนะคะ ที่มีความบริสุทธิ์สูงค่ะ ไร้สารเคมีและไร้สารตกค้างด้วยนะคะ ตัวที่ 3 กันแล้วนะคะคอลลาเจนเป็น fish collagen peptide นะคะ โปรตีนธรรมชาตินั่นเองจากปลานะคะ จริงๆแล้วคอลลาเจนเนี่ยถือว่าเป็นโปรตีนชนิดหนึ่งนะคะในร่างกายเนาะซึ่งคิดเป็น 40% ของโปรตีนทั้งหมดเลยทีเดียวค่ะคอลลาเจนที่เราเลือกนะคะก็จะเป็นคอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกนะคะที่ผ่านกระบวนการผลิตนะคะทำให้มีขนาดเล็กนะคะกว่า 500 ดาลตันนะคะซึ่งมีงานวิจัยรองรับค่ะว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยสามารถนะคะดูดซึมไปใช้ได้อย่างรวดเร็วและ ดูดซึมไปใช้ได้อย่างทันทีนั่นเองนะคะก็จะทำให้ช่วยเสริมนอกจากเรื่องของภูมิคุ้มกันเรื่องของเสริมสร้างต่างๆแล้วนะคะยังช่วยเรื่องของผิวพรรณด้วยนั่นเองนะคะและถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะได้พลิกดูนะคะที่หน้ากล่องหรือว่าที่หน้าซองของตัว Nutri Pro เนี่ยก็จะเห็นสัญลักษณ์นี้จริงไหมคะที่มีชื่อว่า Wellmune ค่ะ Wellmune นะคะเป็นเบต้ากลูแคนค่ะที่มีโครงสร้างจำเพาะค่ะจะช่วยนะคะในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันค่ะ ผ่านกระบวนการนะคะการสกัดและก็ทำให้บริสุทธิ์นะคะด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงที่สุดในอเมริกาค่ะได้รับสิทธิบัตรนะคะของบริษัทไบโอเทอร่านะคะมาตรฐานระดับโลกค่ะซึ่งได้ชื่อว่านะคะเป็นเบต้ากลูแคนนะคะที่มีความบริสุทธิ์มากกว่า 75% ค่ะได้รับการยอมรับนะคะตีพิมพ์ลงนิตยสารทางการแพทย์นะคะและวารสารต่างๆนะคะกว่า 500 ฉบับนะคะแปลเป็น 35 ภาษานะคะกระจายไปทั่วโลกเลยนั่นเองนะคะเกี่ยวกับการลดอาการการติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจส่วนบนค่ะไม่ว่าจะเป็นโรคหวัดนะคะการติดเชื้อแอนแทรกนะคะหรือว่าการจะเป็น ภูมิแพ้นะคะละอองต่างๆรวมถึงการเจ็บป่วยจากการทำงานหนักความตึงเครียดของร่างกายต่างๆนั่นเองค่ะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะให้เม็ดเลือดขาวของเราค่ะเพื่อนๆให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถนะคะดักจับเชื้อโรคและสิ่งแปลกปลอมนะคะที่เข้ามาในร่างกายของเราได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพมากขึ้นนั่นเองค่ะ และนะคะรสชาติอร่อยค่ะเพราะเรานะคะมีนะคะการเติมรสชาติด้วยผงมอลต์สกัดค่ะอร่อยทานง่ายนะคะผงมอลต์เนี่ยอยากจะบอกแบบนี้ค่ะนอกจากจะเติมในเรื่องของรสชาติแล้วเขายังอุดมไปด้วยวิตามินนะคะและแร่ธาตุถึง19ชนิดค่ะนี่คือสิ่งที่เราจะได้รับจาก Nutri Pro 1ซองนั่นเองนะคะที่สำคัญเรานะคะใช้ skim milk ค่ะหรือว่านมขาดมันเนยแทนเนยแทนครีมเทียมนั่นเองนะคะจะทำให้มีไขมันเนี่ย 0% ค่ะสรุปความคุ้มค่าง่ายๆนะคะสำหรับการทาน Nutri Pro ของเราในวันนี้นะคะก็คือข้อ1เลยนะคะเรานะคะจะได้รับโปรตีนที่หลากหลายนะคะจากแหล่งโปรตีนคุณภาพนะคะถึง3แหล่งด้วยกันนะคะที่สำคัญนะคะร่างกายสามารถดูดซึมเข้าไปใช้แล้วก็ย่อยได้ง่ายมากๆมีกรดอะมิโนจำเป็นที่ครบถ้วนนะคะข้อ2นะคะเราเลือกใช้ skim milk นะคะแทนเนยเทียมค่ะจะทำให้มีไขมันเนี่ย 0% นะคะข้อ3ค่ะก็คือเราเลือกใช้นะคะผงมอลต์สกัดค่ะทำให้นะคะมีรสชาติที่อร่อยและได้รับวิตามินและแร่ธาตุนะคะถึง19ชนิดด้วยกันนะคะข้อ4คือเรามีคอลลาเจนค่ะจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึกนะคะขนาดเล็กกว่า500ดาลตันสามารถดูดซึมไปใช้ได้ทันทีนะคะที่สำคัญนะคะทำให้ผิวเนี่ยยืดหยุ่นนะคะแล้วก็นุ่มลื่นเพิ่มขึ้นด้วยนะคะข้อ5ค่ะกาดอกจันไว้เลยนะคะเรามีเวลมูนค่ะเบต้ากลูแคนนะคะที่ผ่านการรับรองนะคะระดับโลกนะคะว่าสามารถนะคะช่วยนะคะเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะคะและช่วยเพิ่มประสิทธิภาพนะคะของเม็ดเลือดขาวนะคะให้ทำงานเป็นเกราะป้องกันร่างกายได้อย่างดีเยี่ยมค่ะนอกจากรสชาติที่อร่อยแล้วนะคะรสชาติ original เราจะเป็นมอลต์ใช่ไหมคะ Legacy ของเรานะคะก็ยังเพิ่ม flavor นะคะให้เราได้มีความหลากหลายนะคะแล้วก็อร่อยกับ Nutri Pro ในทุกๆวันนะคะจะมี ผงนะคะมัทฉะแท้จากญี่ปุ่นนะคะเราก็จะทานเป็น Nutri Pro มัทฉะได้ด้วยนะคะหรือว่าจะเป็น Black Tea นะคะที่เป็นชาดำแท้จากเยอรมันนะคะเราก็สามารถนำมาผสมกับ Nutri Pro กลายเป็น Nutri Pro Black Tea นะคะรสชาติชาเข้มๆได้เลยนะคะไม่มีเบื่อเลยค่ะตัวผึ้งเองนะคะก็เรียกว่ารับประทาน Nutri Pro เนี่ยต่อเนื่องกันมานะคะประมาณ8ปีแล้วค่ะทุกๆวันไม่เบื่อเลยจริงๆนะคะอาการภูมิแพ้ของเรานะคะที่เคยนะคะฝนตกก็จามนะคะฝนตกก็จมูกเปียกน้ำมูกไหลนะคะลดการทานยาและลดการไปหาหมอได้ดีมากๆเลยนะคะป่วยน้อยมากๆค่ะไข้หวัดต่างๆนะคะโรคติดเชื้อต่างๆนะคะเรียกได้ว่าไม่กล้ำกลายเข้ามาเลยนะคะที่สำคัญนะคะผมที่เคยแห้งกรอบเปราะขาดง่ายนะคะก็กลับนะคะแข็งแรงขึ้นนะคะผิวเนี่ยนุ่มลื่นนะคะท้าให้มาลูบได้เลยนะคะและอีกหนึ่งเคสค่ะที่อยากจะแชร์ให้กับ เพื่อนๆเนี่ยได้ฟังเป็นข้อมูลมากๆเลยนะคะ ก็คือเป็นเคสคุณพ่อนะคะของ พี่บีนะคะที่เป็นทีมงานของผึ้งเองค่ะ คือคุณพ่อเนี่ยก็ป่วยนะคะเป็นโรคมะเร็งปอดนั่นเองนะคะ ทีเนี้ยคุณพ่อก็ได้รับการรักษา เป็นปกติค่ะตามขั้นตอนของโรงพยาบาลนะคะ แต่ว่าคุณพ่อเนี่ยก็เลือกนะคะที่จะใช้ Nutri Pro นะคะในการดูแลตัวเองค่ะ ในการเติมโปรตีนในการเติมสารอาหารนะคะ ให้กับตัวเองค่ะ ควบคู่กับการรักษานะคะ ทานทุกวันอย่างต่อเนื่องค่ะทำให้ร่างกายของท่านเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ผ่านการให้เคมีบำบัดนะคะ ด้วยร่างกายที่ไม่ทรุดโทรมค่ะ ที่สำคัญนะคะ ตอนนี้นะคะคุณพ่อนะคะหายจากโรคมะเร็งแล้วนะคะ ด้วยระยะเวลาการรักษาและฟื้นฟูตัวเองเนี่ยเพียง 8 เดือนเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ ถ้าร่างกายของเรานะคะ คือบ้านที่เราต้องอาศัยอยู่ไปตลอดชีวิตนะคะ หันมาดูแลบ้านหลังนี้ของเราให้แข็งแรงมั่นคง และน่าอยู่นะคะ ด้วยการทานโปรตีนให้เพียงพอในทุกวันกันนะคะ Nutri Pro ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่ถ้าได้ลองแล้วคุณจะต้องหลงรักแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ